24 ชั่วโมงในเกมวันพั้นแมนจะเป็นยังไงไปดู กดเริ่มเกมมามันก็ให้ผมแต่งตัว และจากนั้นเมื่อแต่งตัวเสร็จ ผมก็มาดูว่ามันมีอะไรให้ทำบ้าง และผมก็ได้เริ่มทำการกดว่ามันใช้อะไรได้บ้าง อันแรกเป็นการพุ่งส่วนอันที่สองเป็นการวิดพื้น และก็ได้ EXP ด้วย ส่วนอันที่สามเป็นการต่อย ส่วนอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน และอันที่สี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ส่วนอันสุดท้ายก็เป็นวิ่งเร็ว และหลังจากนั้นผมก็ได้เริ่มวิดพื้น ก็เพราะว่ามันจะได้เวลเยอะๆ เพราะว่าผมก็เคยเล่นมาแล้ว และหลังจากนั้นผมก็ได้มาสุ่มพลัง ซึ่งผมก็ได้พลังของทัตสึมากิ และหลังจากนั้นผมก็รับ quest มาแล้วก็เลิกไปหาเรื่องพวกโจรพวกนี้ ผมก็เลยต่อยมันไปเรื่อยๆ จนมันตาย และหลังจากนั้นผมก็ได้มาอัพ stat หน่อยก็เพราะว่าเลือดผมน้อยมาก และหลังจากนั้นผมก็ได้ไปลอง skill E ซึ่งมันเป็นพลังที่ผมได้มา ซึ่งมันก็เป็นการเสกก้อนหินมาแล้วก็ปาไปใส่ พวก monster ซึ่งมันก็แรงมาก และหลังจากนั้นผมก็ได้ skill R ซึ่งเป็นการดูด monster ให้มาติดแล้วก็ทำการดูดดูดดูดทำให้เลือดลดแล้วก็มันก็ตาย และจากนั้นผมก็ได้มารับ quest ที่2และจากนั้นผมก็ทำการที่จะมาต่อสู้ แต่ผมก็ได้เจอเจ้าปู ผมก็เลยอยากจะท้าทายมัน ผมก็เลยกดใช้ skill บินเพื่อจะไปหามัน แต่มันก็หายไปแล้ว และจากนั้นผมก็เจอเบจิต้า แล้วผมจากนั้นผมก็ได้ไปตีเจ้า monster ที่มันบอกว่า quest นี้ให้มาผมมาตี และผมก็ได้ skill C ด้วย ซึ่งมันเป็นการเรียกก้อนหินให้มาทับทับ และหลังจากนั้นผมก็ได้มาสู้กับเจ้าปู และหลังจากนั้นเจ้าปูมันก็ตาย ผมก็ได้เงินมาเยอะอยู่เหมือนกัน และหลังจากนั้นผมก็ได้มาสุ่ม ซึ่งผมก็ได้ของเจนอส ซึ่งมันก็ดีอยู่เหมือนกัน skill แรกเป็นการกระโดดพุ่ง ส่วน skill ที่ 2 เป็นการต่อยพุ่ง ส่วน skill ที่ 3 เป็นการปล่อยลูกระเบิด ส่วน skill ที่ 4 เป็นการเผา และหลังจากนั้นผมก็ได้เอา shift lock มาเพื่อที่จะกดวิดพื้นรัวๆ เพราะว่าการที่กดวิดพื้นรัวๆจะได้ speed ซึ่งผมก็เดินช้ามาก ผมก็อยากได้ speed เลยทำการมาวิดพื้น และจากนั้นผมก็ได้ไปฟาร์มเงินมา และหลังจากนั้นผมก็ได้มาเงินมาสุ่ม และจากนั้นผมก็สุ่ม ซึ่งผมก็ได้พลังของโซนิก และมันก็เป็นเหมือนในการ์ตูนเลยที่มีดาบมาให้ และหลังจากนั้น skill แรกเป็นการพุ่ง skill ที่ 2 เป็นการปาเหมือนดาวกระจาย ส่วน skill ที่ 3 เป็นเหมือนปาใบมีด แล้ว skill ที่ 4 ก็เป็นการเหมือนฟัน แล้ว skill ที่อันสุดท้ายเหมือนฟันรัวๆ ผมตีเจ้าปูอยู่ดีๆ ผมก็ได้เป็นก้ามปูของมัน ซึ่งมันก็บวกอะไรก็ไม่รู้ ผมก็ใส่เพื่อความเท่ และมันก็เท่มากๆ และหลังจากนั้นผมก็ได้มาสุ่ม ซึ่งผมก็ได้พลังของไซตามะ ซึ่งก็เป็นพระเอกเลย ซึ่ง skill แรกก็เป็นการกระโดดพุ่ง ส่วน skill ที่ 2 เป็นการกระโดดพุ่งแบบมีแรงกระแทก ส่วน skill ที่ 2 เป็นการทุบพื้น ส่วน skill ที่ 3 เป็นการต่อยรัวๆ ส่วน skill ที่ 4 เป็นการต่อยหมัดจริงจังวันพั้นแมน และหลังจากนั้นผมก็ได้มาแต่งตัวเล่น ซึ่งผมก็ได้ซื้อชุดมา ซึ่งมันก็เท่มากๆ ส่วนวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ